เติมเกม Path of Exile 2 เข้าไว ผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว ผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็มาแนะนำจุดฟาร์มอีกแล้วนะ ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นขวดยาเติม เอช พี ระดับ unique นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ใช้ในการฟาร์ม gem Heroic ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ซึ่ง gem Heroic ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นของตระกูลวาราน่าเนาะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้เรามีโล่พลังงานเยอะขึ้นตามค่า strength ของเรานะครับทุกคน แล้วนอกจากของตระกูลวาราน่าแล้วเนี่ยมันยังมีตระกูลอื่นๆด้วยที่จะทำให้เราได้รับอัตราหลบหลีกตาม INT หรือว่าได้รับค่าเกราะตามโล่อะไรแบบนั้นด้วยนะ ซึ่งราคาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะครับทุกคน แต่ก่อนที่จะไปดูจุดฟาร์มกันเนาะก็มาดูกันก่อนนะครับว่าในจุดนี้พอฟาร์มแล้วเนี่ยเรามีโอกาสได้ของอะไรที่มันเป็นที่นิยมกันบ้างนะ อย่างแรกเลยก็คือโล่เนี่ยทุกคนโล่นี้เนี่ยผมก็เคยเห็นคนเขาใช้กันอยู่ช่วงหนึ่งเนาะก็น่าจะยังมีบิวที่ได้ใช้งานกันอยู่นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะถ้าเราจะฟาร์มมาขายนะครับก็มีขายทั้งแบบเป็น Exalt เป็น Divine ด้วยนะหลักๆเลยคือถ้าโอกาสในการบล็อกสูงสุดตรงนี้เนี่ยมันน้อยเนาะราคามันก็น่าจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับจากที่สังเกตดูนะซึ่งมูลค่ามันก็น่าจะอยู่ที่ไม่เกิน สิบ ดี วาย เนี่ยทุกคนอันนี้มีพวก สิบเก้า ยี่สิบ ด้วยแต่ว่าหลักๆเลยคือเราหาซื้อต่ำกว่า สิบ ดี วาย เนี่ยก็น่าจะใช้งานได้แล้วเนาะหรือถ้าจะเอามาขายเนี่ยก็น่าจะอยู่ราคาประมาณนี้นะแล้วอย่างที่สองเนี่ยก็คือขวดยา unique ของเรานั่นเองนะทุกคนอันนี้เป็นขวดที่บางบิวนะตอนนี้เนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะครับแต่ว่าการทำงานของมันผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันทำงานยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นบิวนี้โดยตรงนะครับแล้วก็ยังไม่เคยใช้ขวดยานี้เลยเนาะก็เลยไม่รู้หลักการทำงานหรือว่าเอฟเฟกของมันเท่าไหร่ใครที่เคยใช้ขวดนี้มาอย่างช่ำชองแล้วเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะให้เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็ได้ศึกษาข้อมูลกันไปด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนขั้นต่ำตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ดี วาย เนาะแต่ว่าอาจจะตั้งหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะเออแต่ที่แน่ๆเลยคือถ้ามัน drop มาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ดี วาย ขึ้นไปนะครับทุกคนและสุดท้ายนะครับอันนี้ราคาสูงที่สุดแล้วก็คือ gem Heroic นั่นเองเนาะในตลาดตอนนี้ก็มีน้อยมากๆเลยนะมีแค่สองร้อยกว่าชิ้นเองนะครับผมราคาขั้นต่ำก็อยู่ที่ สี่สิบ ดี วาย เนาะอันนี้คือแบบต่ำสุดแล้วถ้าเราได้มาเอามาขายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่ดีนะแต่โอกาสในการได้ก็เหมือนจะยากด้วยนะไม่งั้นในตลาดเนี่ยคงมีเยอะมากกว่านี้แล้วนะครับผมแล้วถามว่าจิเวลนี้มันทำอะไรได้เนาะคือจิเวลนี้เนี่ยเขาจะแยกออกเป็นหลักๆสามตระกูลนะครับก็คือของตระกูลเมดเวดของตระกูล Olroth นะครับผมแล้วก็ของตระกูลวาราน่าเนาะซึ่งในแต่ละตระกูลเนี่ยมันก็จะให้เอฟเฟกใน passive node ใหญ่ไม่เหมือนกันนะครับ บถ้าเป็นของวาราน่าเนี่ยเขาจะสามารถเปลี่ยน node ใหญ่นะครับไม่ว่าเราจะไปวางไว้ในช่อง jewel ช่องไหนก็ตามนะแต่ node ใหญ่เนี่ยไอที่มันเป็น node แบบเนี้ยเออมันจะถูกเปลี่ยนเป็นโบนัสดั้งเดิมของค่า strength เนี่ยจะกลายเป็นโล่พลังงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอันนี้เอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือเราจะได้โล่พลังงานเยอะตามค่า strength ของเรานั่นเองเนาะถ้าผมถอดออกเนี่ยเห็นไหมหายไปครึ่งหนึ่งเลยหรือว่าหายไปเท่าหนึ่งนะครับทุกคนก็เหลือแค่ สองพัน เนาะซึ่งถ้าใครเล่นสายโล่พลังงานกับ ซี ไอ อยู่แล้วเนี่ย gem วาราน่าคือสำคัญมากๆนะเพราะว่าเราจะได้พลังงานจาก jewel นี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคนและทีนี้ในส่วนของตระกูลเมดเวดกับ Olroth เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่าของตระกูลไหนมันให้เอฟเฟกต์กับ node ใหญ่อันไหนนะแต่คือผมจำได้ว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างก็คืออีกอันนึงเนี่ยมันจะทำให้เราได้อัตราหลบหลีกเยอะตามค่า INT ของเรานะครับมันก็คล้ายๆกับอันนี้แหละอันนี้เราจะได้โล่พลังงานเยอะตามค่า strength ถูกไหมครับส่วนอีกตระกูลหนึ่งจะได้ค่าหลบหลีกเยอะตามค่า INT นะครับแล้วก็อีกตระกูลหนึ่งจะได้เกราะเยอะตามค่า DEX นะอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับและทีนี้ในแต่ละ jewel เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับผมไอ้คำว่าระลึกถึงเนี่ยซึ่งระลึกถึงมันมีตัวเลขตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึง แปดพัน เลยนะครับผมซึ่งตัวเลขพวกนี้แทบจะหาซ้ำกันไม่ได้เลยนะแล้วก็ในแต่ละตัวเลขมันก็จะให้เอฟเฟกที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับทุกคนถามว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างก็คือมันจะส่งผลกับ node เล็ก node อื่นที่ไม่ใช่ node ใหญ่เนาะอันนี้เป็น passive node ใหญ่นะครับมันล็อกไว้แล้วว่าจะเป็นแบบนี้แต่สำหรับ node กลางเนาะอ่าไม่ใช่ node เล็กนะครับผมพูดผิดเนาะก็คือ node กลางนะมันจะให้เอฟเฟกที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ย node นี้มันจะถูกเปลี่ยนเนาะให้เป็นเพิ่มความเสียหายสายฟ้า สี่สิบ บวกกับ strength สิบห้า นะถ้าผมถอดออกเนี่ยมันก็จะเป็นเอฟเฟกเดิมนะครับผมก็คือเพิ่มฟื้นฟู mana และก็ค่าช็อค สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าพอเราใส่วอร์นาเข้ามาเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็นอีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับตามไอ้ค่าตัวเลขด้านหน้าตรงนี้นะซึ่งของเพื่อนๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะซื้อเป็นวอร์นามาใช้เหมือนกันกับของผมเนาะแต่ว่าถ้าตัวเลขด้านหน้ามันไม่เหมือนกันนะครับ node พวกนี้ที่มันถูกเปลี่ยนไปมันก็จะไม่เหมือนกันกับของผมด้วยนะแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยว่าช่วงตัวเลขระยะช่วงไหนมันให้ passive ตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไรบ้างนะก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าเบื้องต้นคือเราไม่ได้สนใจตัวเลขข้างหน้าหรอกเนาะส่วนใหญ่แล้วเราจะซื้อตามตระกูลเป็นหลักนะถ้าเราอยากได้โล่พลังงานตามค่า strength เนี่ยเราก็แค่ซื้อของวอร์นามาแค่นั้นก็พอแล้วเพราะว่า node กลางพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้งานเนาะดังนั้นก็เลยแบบไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่นะครับตัวเลขด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้อันไหนนะครับผมโอเคทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันมีอะไรที่มีมูลค่าบ้างนะครับทุกคนทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถฟาร์มไอเทมทั้งสามชิ้นนี้เนี่ยได้จากที่ไหนนะครับซึ่งเอาง่ายๆเลยก็คือเราจะฟาร์มสามไอเทมนี้ได้จากการลง Expedition นั่นเองหรือว่ากองสำรวจนะครับผมแต่ไม่ใช่กองสำรวจที่เราจะหาได้ตามแผนที่นะตามแผนที่ของเราเนี่ยมันก็จะมีกองสำรวจให้อยู่นะก็คือไอคอนสัญลักษณ์แบบนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยมันก็จะมี กองสำรวจให้เราเข้าไปเคลียร์นะครับแต่ว่ากองสำรวจพวกนี้เราจะไม่ได้ไอเทมพวกนี้นะแต่เราจะได้เป็นคีย์การ์ดนะครับผมขอเรียกว่าคีย์การ์ดแล้วกันเนาะซึ่งคีย์การ์ดที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า logbook นั่นเองนะซึ่งพอเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็เอามาคุยกับ เอ็น พี ซี แดนิกนะครับทุกคนแล้วก็เลือกที่แสดงแผนที่กองสำรวจเนาะจากนั้นเราก็เอามาวางนะครับแล้วก็เลือกเข้าไปอันไหนก็ได้นะอันนี้อยู่ที่ว่าเราอยากจะเข้าไปแบบไหนเลยนะครับก็สุ่มๆเข้าไปก็ได้แล้วพอเราเปิดวาร์ปเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้เข้าไปสำรวจอีกทีนึงนะครับซึ่งในการสำรวจตรงนี้เนี่ยมันจะสุ่มถ้าเราเข้าไปแล้วเจอไอคอนรูปหัวกะโหลกในแผนที่นะครับนั่นหมายความว่าในแผนที่นั้นเนี่ยจะมีบอสให้เราสู้เนาะพอเราสู้กับบอสได้ถ้าเรายังไม่เคยเข้าไปเลยเนาะถ้าเกิดว่าเราชนะได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้แต้มมาอัพ Expedition ตรงนี้นะครับทุกคนแต่แน่นอนนะครับว่าอย่างที่ผมบอกนะว่ามันคือการสุ่มนะบางทีเนี่ยเราใช้สมุดนี้ใส่เข้าไปก็ไม่ได้หมายความว่าเข้าไปแล้วเราจะเจอบอสนะถ้าเราไม่เจอบอสก็เท่ากับว่ารอบนั้นเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้ก่อนที่ผมจะอธิบายต่อเกี่ยวกับการตีบอสเนาะเดี๋ยวผมขออธิบายวิธีการเล่นกองสำรวจก่อนเนาะเผื่อว่ามีมือใหม่แบบเพิ่งมาเล่นอะไรแบบนี้นะเวลาที่เราเข้ามาเล่นในแผนที่ที่มันมีกองสำรวจเนาะพยายามหาในแผนที่นะครับเราก็จะเจอกองสำรวจประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยก็แค่ให้เราวางระเบิดนะครับโดยการเชื่อมระเบิดไปเรื่อยๆเนาะเราอาจจะวางไว้แบบนี้นะครับวางไปให้มันครบห้าอันแล้วก็เดินมาจุดชนวนประมาณนั้นนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มี trick เล็กๆน้อยๆในการเล่นด้วยนะก็คือซากอารยธรรมพวกนี้เนี่ยมันสามารถ stack ได้นะแล้วก็เหมือนมันจะทำงานก่อนแล้วก็ทำงานหลังด้วยนะครับผมอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเลือกระเบิดเป็นเพิ่มจำนวนของโบราณวัตถุจาก monster ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอันแรกเนี่ยพอเพื่อนๆไประเบิดหลุมอื่นเป็นอันต่อๆไปต่อๆไปเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้จำนวนโบราณวัตถุตัวนี้เยอะมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันเพิ่ม drop ตั้งแต่อันแรกแล้วนะครับแล้วทีนี้นอกจากซากอารยธรรมพวกนี้แล้วมันก็ยังมีธงสีแดงด้วยซึ่งธงสีแดงเนี่ยคือ monster นะครับถ้ามาระเบิดธงสีแดงพวกนี้มันก็จะมี monster เกิดขึ้นมานั่นเองและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอ่อป้ายหลุมที่มันเป็นแบบมนๆอ่ะเออเป็นคล้ายๆกงจักรอันนี้นะครับผมอันเนี้ยเวลาที่เราระเบิดเนี่ยเราจะได้เป็นกล่องเอ่อหีบขุดค้นสักอย่างนะครับซึ่งมันมีโอกาสที่เราเปิดออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้เป็น logbook หรือว่าคีย์การ์ดที่เราใช้ในการเปิดเข้าไปห้องบอสนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะดังนั้นเป้าหมายหลักๆของเราเนาะในการลงกองสำรวจเนี่ยก็คือเราจะต้องระเบิดไอ้ป้ายที่มันมีมนๆแบบนี้นะครับแต่ว่าป้ายพวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะมีสาม tier ด้วยนะ tier แรกก็คือมันจะเป็นแบบธรรมดาเนาะก็เหมือนไอเทม normal นั่นแหละส่วนที่เป็นสีม่วง tier สองเนี่ยก็จะเป็นพวกของม่วงนะครับแล้วก็สุดท้ายมันจะเป็นสีทองนะโอเคเดี๋ยวนี้ผมจะลองระเบิดให้ดูสักจุดสองจุดละกันนะครับอ่าเดี๋ยวขอเริ่มที่เพิ่มระดับความหายากของไอเทมก่อนเนาะแล้วก็โยงมาอันนี้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็มาเพิ่มขนาดกอง monster นี้ให้มันระเบิดสองอันไปเลยแล้วก็โอ้โหจุดนี้คือมอนเยอะมากนะครับอ่ะวางไปเลยไม่เป็นไรแล้วก็สุดท้ายมาที่จุดนี้โอเคพอครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ลองอ่าน buff ดูตรงนี้ได้นะว่าเรามี buff มีอะไรจากตรงนี้บ้างนะครับทุกคนจากนั้นก็จุดชนวนไปเลยเนาะโอเคเออแล้วก็อย่างหนึ่งคือระวังระเบิดด้วยนะเวลามันจะระเบิดเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปยืนใกล้มันมีโอกาสที่ เราจะฆ่าตัวเองตายได้เหมือนกันนะครับทุกคนเอออันนี้เนี่ยต้องระวังไว้บางคนไม่รู้นะไปยืนแช่จุดระเบิดนะครับแล้วก็โดนระเบิดตายแล้วมันก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยฆ่าตัวตายเองนะครับทุกคนโอเคนะครับพอหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกโบราณวัตถุเนาะซึ่งอันนี้มันจะเป็นสกุลเงินที่เอาไปแลกของได้นะเอาไป craft ของกับ เอ็น พี ซี ในที่ซ่อนของเรานะครับอ่าแล้วก็ไอเสาธงมนๆอันเนี้ยที่ผมบอกทุกคนนั่นแหละเนาะว่ามันก็จะมีหีบขุดค้นแบบนี้โผล่ขึ้นมาเนาะซึ่งเวลาเราเปิดเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ไอเทมนะครับมีโอกาสได้ logbook ด้วยนั่นเองและสำหรับสกุลเงินที่เรา drop มาตามกองสำรวจพวกนี้เนาะหรือว่าจะเป็นเหรียญต่างแดนอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเอามาสุ่มของแลกของกับ เอ็น พี ซี ได้เนาะก็คือพวกเวนเนนล็อกและก็เดนนิกอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็จะใช้สกุลเงินที่ไม่เหมือนกันนะสมมติว่าเราลองหาไอเทมในนี้ดูแล้วแล้วมันมีแบบว่าของที่ค่อนข้างดีเนาะถ้าไม่มีเนี่ยเราก็สามารถรีร้านค้าได้นะอ่าแล้วก็รีดูว่ามันมีไอเทมชิ้นไหนที่แบบน่าจะเอามา craft ต่อได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็รีไปเรื่อยๆดูแต่ว่าผมสมมุติแล้วกันอ่ะผมสมมุติว่าเป็นเข็มขัดอันนี้เนาะแล้วก็กดซื้อก่อนนะครับทีนี้เนี่ยตอนที่เราจะซื้อเขาจะมีข้อเสนอขึ้นมานะครับให้เราสามารถ craft ไอเทมเองได้นะซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็คือมันบอกว่ามันจะสุ่มค่าตัวเลขของ mod หนึ่งอย่างนะครับถ้าเราต้องการสุ่มเราก็กดอัปเกรดไปเลยหรือว่าถ้าเราไม่ต้องการข้อเสนอนี้นะครับเราก็สามารถกดข้ามไปได้เนาะการกดข้ามเนี้ยเหมือนเราจะกดได้แค่สองครั้งเนาะถ้าข้ามสองครั้งเนี่ยก็คือหมดสิทธิ์แล้วนะครับผมอ่ะสมมติว่าผมอยากสุ่มแล้วกันผมสนใจข้อเสนอนี้นะก็กดอัปเกรดไปได้เลยแล้วในทุกครั้งที่เราอัปเกรดเนาะราคาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทีนี้ข้อเสนอที่สองก็คือมันบอกว่ามันจะเพิ่ม mod prefix หนึ่งอย่างให้เรานะครับซึ่งอันนี้สมมุติว่าผมก็รับอีกเหมือนกันก็กดอัปเกรดขึ้นไปนะครับแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยถ้าเราโชคดีเนาะเราก็มีโอกาสได้ไอเทมดีๆจากการ craft ไอเทมกับ เอ็น พี ซี แบบนี้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าโอกาสในการได้ของดีเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับทุกคนแล้วก็ค่อนข้างเปลืองด้วยเหมือนกันนะแต่ถ้าใครแบบฟาร์มมาเยอะๆไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ยก็สามารถมา craft ไอเทมกับไอเทมพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคแล้วทีนี้มาต่อกันที่ logbook นะครับว่านอกจากในการสำรวจแผนที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสหาได้จากไหนได้อีกเนาะซึ่งผมก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าเราไม่สามารถหาซื้อกับอันว่าได้นะเป็นไอเทมชิ้นเดียวเลยในการตีบอสเนาะที่แบบเออมันไม่มีขายกับอันว่าดังนั้นนอกจากการฟาร์มเองแล้วนะครับมันก็เหลือแค่ทางเดียวเนาะที่เราจะได้ก็คืออ่าขอซื้อกับในแชทโลกนะครับผมในแลกเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยเออเราก็ลองหาดูน่าจะมีคนขายอยู่นะครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็กซ์ นะครับทุกคนเราหาได้ราคาเท่าไหร่โอเคกับราคาไหนก็ลองหาดูนะทีนี้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเราสามารถมาซื้อได้ใน Discord ของ ที เอฟ ที นะทุกคนมันก็จะมีคำว่า Expedition อยู่นะครับพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะมีคนเขาประกาศขายอยู่ตลอดเวลาเลยนะก็ลองมาเช็คราคามาลองดูว่าเออตอนนี้มีใครขายเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนาะโอเคทีนี้สมมุติเนาะว่าเราได้เป็น logbook มาแล้วนะครับก็อย่างที่บอกกันแหละมาคุยกับแดนนิกนะแล้วก็เอาสมุดมาใส่จากนั้นเราก็เลือกเข้าไปสักที่ใดที่หนึ่งนะเพื่อเข้าไปสุ่มนะครับว่าเราจะเจอบอสหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกันเพราะว่าผมมี logbook แค่อันเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ในระหว่างที่เราเปิดวาร์ปเนี่ยเหมือนมันจะมี trick สังเกตอยู่อย่างหนึ่งด้วยนะทุกคนพอเราเปิดวาร์ปเนาะ เอ็น พี ซี เนี่ยเหมือนมันจะบ่นออกมาเป็นสักประโยคนึงนะครับว่าเออข้างในเนี่ยมันมีบอสหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะคืออันนี้ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่คือผมก็ไปอ่านคอมเมนต์มาอีกทีหนึ่งนะครับก็มีคนเม้นไว้นะว่า เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะพูดบางอย่างออกมานะถ้าเราฟังภาษาอังกฤษออกเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเออเราเปิดออกมารอบนี้เนี่ยจะเข้าไปแล้วเจอบอสหรือเปล่าเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่ดวงนะครับทุกคนดวงดีก็เจอบอสดวงไม่ดีก็ไม่เจอนะซึ่งผมเข้ามาก็เจอพอดีครับทุกคนโอ้โหครั้งแรกเลยนะที่ผมเจอเนี่ยเออถือว่าโชคดีมากนะครับอ่าได้ทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูด้วยเนาะพอเราเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับทุกคนสังเกตนะเนี่ยรูปหัวกระโหลกแบบนี้เนี่ยก็คือตรงนี้มันมีบอสนั่นเองนะครับผมถ้าเราเข้าไปรอบไหนแล้วมันไม่มีหัวกะโหลกแบบนี้นะหมายความว่ารอบนั้นเนี่ยเราไม่เจอบอสนะครับทุกคนซึ่งเพื่อนๆก็เลือกที่จะออกไปเลยก็ได้เนาะไม่ต้องเล่นนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นกว่าจะวางอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคือมันเสียเวลามากๆนะครับทุกคนคือมันใช้เวลานานมากอะในแต่ละรอบเนาะส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาต้องการฟาร์มบอสจริงๆเข้ามาทำให้เจอบอสเขาก็ทิ้งไปเลยนะแล้วก็เข้าใหม่นะครับโอเคนะครับทีนี้พอเราเจอบอสแบบนี้แล้วเนี่ยเราทำยังไงต่อนะครับเราก็เล่นเหมือนกันกับกองสำรวจในแผนที่ปกติเลยนะครับก็คือให้เราวางไอ้ทุ่นระเบิดนี้เนาะไปจนกว่าจะถึงบอสนะครับเราต้องไประเบิดจุดบอสด้วยนะเราถึงจะสามารถเปิดห้องบอสได้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเปิดไม่ได้เนาะนี่นะครับมันก็จะเป็นเอ่อกรงขังแบบนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะโยงไปเปิดห้องบอสเนี่ยเราต้องเอา buff ด้วยนะทุกคน buff พวกนี้เนี่ยพอเราระเบิดจุดหนึ่งไปมันก็จะ stack stack ไปเรื่อยๆเนาะซึ่งถ้าเราอยากจะให้บอสมันมีโอกาส drop item หายากเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็พยายามโยงไปหาพวกที่มันมี buff เพิ่มความหายากของไอเทมแบบนี้นะครับผมหา buff ดีๆนะครับโยงไปจนกว่าจุดสุดท้ายที่เราโยงได้เนี่ยก็ค่อยเอามาจบที่บอสนั่นเองนะครับซึ่งบอสมันจะเก่งมันจะ drop item ดีมันจะ drop item เยอะไหมก็อยู่ที่ buff ที่เราโยงมานี่แหละนะอันนี้ก็เลือกวางแผนกันดีๆด้วยนะครับผมว่าเออควรจะเริ่มโยงจากจุดไหนอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะเจอสุสานคันเกอร์แบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็กดเข้าไปเลยนะอ่ะมาลองดูนะครับอันนี้เป็นการตีครั้งแรกของผมเลยนะทุกคนถ้าเราทำของมาดีน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะแล้วก็บอสเนี่ยมันมีสอง phase ด้วยนะครับผมอันนี้ต้องระวังด้วยนะไม่ใช่ว่าตีมันตายไปแล้วเนี่ยเราจะแบบเออชะล่าใจนะครับทุกคนโอเคมาพร้อมลุยนะครับแต่ว่าบอสตัวแรกเวลไม่เยอะเท่าไหร่มันน่าจะไม่ยากมากนะครับทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็น phase แรกนะทีนี้ต้องรอ phase สองด้วยนะครับมาครับ phase สองก็ไม่หวั่นครับเรียบร้อยครับทุกคนแป๊บเดียวนี่นี่หลบด้วยนะท่านี้หลบด้วยเอออย่าคิดว่าบอสตายแล้วเราจะแบบชะล่าใจได้นะครับผมโอเคเนาะก็ได้เป็นสมุดอัพแต้มมาด้วยเนาะสำหรับการลงครั้งแรกนะครับแล้วก็ได้เป็นอุ๊ยอันนี้ค้อนทอนะราคาไม่ค่อยแพงนะอันนี้เป็นอาวุธเกลือนะครับผมแล้วก็มีไอเทมอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเราโชคดีก็จะมีโอกาส drop เป็นขวดเลือดมานั่นแหละนะครับแต่ว่าในช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยน่าจะยังไม่มีขวดเลือด drop เนาะเออถ้าอยากจะได้ขวดเลือดน่าจะต้องให้บอสเป็น tier ห้า tier หกขึ้นไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองอัพแต้มให้ดูด้วยเนาะเราก็กดใช้แต้มไปเลยทีนี้กด Ctrl U ขึ้นมานะครับแนวทางในการอัพเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าอัพแบบไหนดีที่สุดนะครับแต่จากที่ผมดูมาเนี่ยสองแต้มแรกเราก็อัพมาแบบนี้ก่อนจากนั้น ก็อัพเป็นแต้มที่สี่มาตรงนี้นะครับแล้วก็แต้มที่ห้าแต้มที่หกแต้มที่เจ็ดแต้มที่แปดนะก็จะเป็นสองแถวบนอันนี้นะครับคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ในทุกครั้งที่เราอัพแต้มขึ้นไปเนี่ยสองแต้มแรกเนาะมันก็จะเป็นการอัปเกรดบอสนะครับให้กลายจาก tier หนึ่งเนาะเป็น tier สองทีนี้สี่แต้มถัดไปเนี่ยบอสก็จะกลายเป็น tier สามเอ่อหกแต้มบอสก็จะเป็น tier สี่นะครับพอเราอัพจนครบแปดแต้มเนี่ยบอสมันก็จะกลายเป็น tier ห้าเนาะอันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ tier map นะเออที่เขาเรียก tier ห้า tier ห้ากันเนี่ยก็คือเราต้องอัพเต็มให้มันแปดแต้มนั่นแหละบอสมันถึงจะกลายเป็น tier ห้าเนาะแล้วพอบอสเป็น tier ห้าเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ขวดเยอะขึ้นแล้วก็มีโอกาส drop jewel heroic ให้เราด้วยนะครับทุกคนโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดฟาร์มขวดเลือด unique แล้วก็ jewel heroic unique นะครับราคาอาจจะไม่ได้สูงมากเหมือนคอนเทนต์ก่อนๆที่ผมได้แนะนำไปในทุกคนแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะที่เพื่อนๆสามารถเข้ามาหา ดี วาย ได้เช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเลยนะสะดวกคอนเทนต์ไหนนะครับอยากฟาร์มอะไรชอบฟาร์มแบบไหนก็เลือกฟาร์มได้ตามสบายเลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันหากเพื่อนๆชอบก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ